วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเรื่อง composition นะครับคือหรือว่าเรื่องการจัดหน้ากระดาษเนาะมันเป็นเรื่องที่ ตอนผมสอนเด็กโดยเฉพาะเด็กปีหนึ่งนะครับ หรือเด็กม.6 ที่กำลังจะเข้าปีหนึ่งเนี่ย มัน เหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่เราไม่เคยคิดถึงมันมาก่อน เสร็จแล้วการจัดหน้ากระดาษเนี่ยทำให้การ presentation ของเราเนี่ย ถ้าเราทำมันไม่ดีเนี่ยมันแย่ไปเลยนะครับ มันไม่ดีเนาะ คือ อย่างแรกคือมันสื่อสารให้คนอื่นไม่รู้เรื่องรู้เรื่องได้ช้าลงเนาะ แล้วก็ทำให้งานที่เราคิดออกมาตั้งนานเนี่ยพังทลายลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดหน้ากระดาษจึงเป็นแบบตัวจบที่สำคัญที่สุดเนาะสำคัญมากนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังเนาะเอายกตัวอย่างว่าสมมติว่าผมเนี่ย จะ present เก้าอี้ตัวหนึ่งเก้าอี้เหมือนเก้าอี้ตอนสมัยเรียนสมัยผมเรียนนะเนาะเก้าอี้ไม้นะครับ ผมก็เขียนด้วยว่าเก้าอี้ตัวเนี้ย ทำงานคู่กับโต๊ะใช้อ่านหนังสือใช้เรียนหนังสืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วผมก็เขียนเก้าอี้นี้ไปอีกว่าเก้าอี้นี้มีขนาดเท่าไหร่ dimension เท่าไหร่ รูปตัดรูปด้านผังมันเป็นอย่างไร ผมก็เริ่มแตกชิ้นส่วนมันออกมาเขียนชิ้นส่วนต่างๆของเก้าอี้ตัวนี้ ผมต้องการจะ present เก้าอี้ตัวนี้ให้ละเอียดที่สุดเลยเนาะ ก็เลยพยายามเขียนรายละเอียดของเก้าอี้ตัวนี้ออกมาให้ได้เยอะที่สุด เสร็จแล้วผมก็เขียน detail อีกว่ามันประกอบขึ้นด้วยตะปูตอกตะปูตรงไหน เสร็จแล้ว ยังไม่พอผมยังเขียนวิธีการ อีกนะครับ ว่ามันตอกอย่างไร ตอกกี่ที ตอกที่ไหนบ้าง แล้วก็ผมก็เขียนไปด้วยว่ามีคุณลุงภารโรงช่วยเป็นคนช่วยทำเก้าอี้นี้ขึ้นมา อะไรแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วประเด็นก็คือว่าหลังจากที่ผม มีรูปทั้งหมดแล้วเนี่ย ผมเอาจับมายัด ลงบนผืนกระดาษที่ผมจะทำการ present เลยได้หรือไม่ เราลองนี่ตัวอย่างที่ผมทำมาดูนะ ลองดูดีๆนะ ว่า เราค่อนข้างเข้าใจยากนะครับว่า เฮ้ยเราจะพูดถึงเรื่องอะไร ต้องดูตรงไหนก่อน เอ๊ะอันไหนมันยังไงกันแน่ คืออันนี้ผมจงใจจัดหน้ากระดาษให้มันเละๆหน่อยนะครับ เราจะเห็นว่ามันสื่อสาร แตกต่างกับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เนี่ยพอเห็นแบบนี้ปุ๊บนี่เราผมเห็นเลยว่าเฮ้ยภาพใหญ่อยู่ทางขวามือเนี่ย ผมต้องการ present ถึงเรื่อง ชิ้นส่วนต่างๆของเก้าอี้ตัวนี้ แต่ว่าทางซ้ายมือด้านบนเนี่ยเป็นภาพแรกที่เราจะเห็นก่อนเนาะเพราะว่ามันเป็นตามปกตินะครับ มนุษย์อ่านหนังสือหรือว่าอ่านอะไรก็ตามจากซ้ายไปขวาเนาะเพราะงั้นซ้ายด้านบนเนี่ยผมเลยเอารูปภาพรวมหรือว่าภาพสุดท้ายของเก้าอี้ตัวนี้ไว้ก่อน เพื่อให้คนเขาเข้าใจภาพรวมก่อน แล้วลองสังเกตดีๆนะครับ ผมก็เล่าเรื่องราว ว่า บริเวณซ้ายบนเนี่ยผมเล่าเรื่องราวมาก่อนเลยว่า เก้าอี้ตัวนี้ใช้ทำอะไรใครเป็นคนทำขึ้นมามีชิ้นส่วนอะไรบ้าง เสร็จแล้วพอมาตรงตำแหน่งซ้ายล่างเนี่ยจะเห็นว่ารูปผัง หรือว่ารูปด้านต่างๆเนี่ยจะมีการ projection เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่ามันจะตรงกันเนาะผังกับ กับรูปด้านรูปตัดเนี่ยมันจะตรงกันนะครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยเห็นไหมรูปด้านกับรูปตัดก็จะตรงกันเนาะนั่นหมายความว่าคนดูเนี่ยก็สามารถเข้าใจได้ว่าอ๋อบริเวณนี้มันเท่ากับบริเวณนี้เนาะบริเวณนี้มันตรงกับบริเวณนี้อะไรแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพอผมทำแบบนี้เนี่ย มันทำให้การเล่าเรื่องของผมเนี่ย เป็นไปตามที่ผมต้องการ อย่างเช่นว่าผมเล่าเรื่องภาพรวมก่อนด้านบนอ่านจากซ้ายไปขวา เสร็จแล้วอยากให้คนมองลงมาข้างล่าง เสร็จแล้วอันทางขวาเนี่ยผมก็จะเล่าเรื่องราวการ ชิ้นส่วนประกอบกับวิธีการประกอบเนี่ยขึ้นพร้อมๆกัน เนาะและอันขวาบนสุดเนี่ยคือเป็นแบบที่ explode ออกมาเนี่ย ผมก็จะเล่าเรื่องให้เป็นภาพใหญ่ ให้เป็นภาพที่ น่าสนใจ คนจะเข้าใจ เครื่องในของเก้าอี้ตัวนี้ให้ได้ดีที่สุดผมเลยเป็นภาพใหญ่นะครับ อันนี้คือการจัดหน้ากระดาษนะครับ การจัดหน้ากระดาษเนี่ยมันต้องมาคู่กับการเล่าเรื่องเนาะ แล้วเราอ่ะจะวางเรื่องแบบไหนเนี่ยมันต้องรู้เราต้องรู้ก่อนว่าเรามีภาพ อะไรบ้าง ภาพ กี่ภาพที่เราใช้ในการอธิบาย สิ่งที่เราต้องการออกแบบนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดหน้ากระดาษเนี่ยมันเหมือนกับว่าสมมุติว่าเราพยายามออกแบบแทบตายเลยนะ ออกแบบแบบโอ้โหคิด ไปไกลมากทะลุมิติมาก แต่ว่าเรารู้เราก็เขียนแบบ presentation ออกมาเต็มไปหมดเลยนะ แต่ว่าพอถึงเวลาเอามาลงบนหน้ากระดาษเนี่ย แล้ว มันไม่สามารถเล่าเรื่องเป็นเรื่องราวเดียวกันได้เนี่ย หรือว่ามันขาดความต่อเนื่อง หรือว่ามันทำให้เกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดเนี่ย มันก็จะไม่ดูเรื่องนะครับ มันก็จะแย่ไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดหน้ากระดาษเนี่ยมันเหมือนกับว่าตอนจบ ต้องจบให้สวยอะครับ เสร็จแล้วคนมันจะเข้าใจง่ายเนาะ เราลองมาดูว่าการจัดหน้ากระดาษเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งเนี่ย นอกจากการเล่าเรื่องแล้วเนี่ย ความเป็นระเบียบนะครับ คือมนุษย์เราเนี่ยด้วยสายตาหรือด้วยความเคยชินของเราเนี่ย เราไม่ค่อยชอบอะไรที่มัน ไม่เป็นระเบียบอะเนาะ พอมันไม่เป็นระเบียบปุ๊บมันทำให้เกิดความหงุดหงิดตะขิดตะขวงใจ มันไม่สบายตานะครับ มันดูไม่เป็นมิตรนะเนาะ ไม่เป็นมิตรจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำงานให้มันไม่เป็นระเบียบอะ พอเป็นระเบียบปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราดูง่าย อ่านง่าย เข้าใจง่าย แล้วมันทำให้รู้สึกว่าแบบที่เราคิดออกมาเนี่ยมันเป็นมิตรเนาะ มันน่าชื่นชมนะครับ มันน่าเข้าไปดูนะครับ มันแสดงถึงว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ผู้ออกแบบหรือคนที่ทำ presentation เนี่ย ก็ยังมีความ ใส่ใจกับงานของตัวเองนะครับ เนาะ อันนี้คือการจัดหน้ากระดาษนะครับ เสร็จแล้วเราลองมาดูตัวอย่างเนาะ อันนี้เป็นวิทยานิพนธ์ที่ผมหยิบยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็อันนี้คือวิทยานิพนธ์ของเด็กปริญญาตรีนะครับ ก็ เขาก็เรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยปกตินะครับ ก็จะเล่าเรื่องอะไรก็ว่าไปนะครับ ตามลำดับเนาะ อันนี้เป็นของรุ่นน้องนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าการจัดหน้ากระดาษเนี่ย นอกจากจะทำให้เป็นระเบียบแล้วเนี่ย มันจะต้องมีการคุมโทน คุมสี คุมภาพรวม เสร็จแล้วเนี่ยที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าการเล่าเรื่องเนี่ยมันจะเล่าเรื่องลำดับไหนเช่นว่า รูป process กระบวนการเนี่ยเอาไว้ก่อน ต่อมาเป็นแบบ เสร็จแล้วก็สุดท้ายอาจจะเป็นโมเดลหรือว่าเป็น perspective ของเรา อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นของนักศึกษาอีกคนหนึ่งเนาะ เนี่ยเขาก็อาจจะแบบว่ามันแล้วแต่คนว่าจะเล่าเรื่องแบบไหน มันอยู่ที่ว่าการออกแบบของเราหรือว่าดีไซน์ของเราเนี่ย เราอยากจะเล่าเรื่อง มันอย่างไรเพื่อให้คนเขาเข้าถึงโครงการเรามากกว่า อันนี้เขาเอา perspective ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเป็นกระบวนการแล้วค่อยเป็นแบบเนาะ เขาอาจจะแบบ เป็นรูปไม่ได้เน้นเรื่องโมเดลมาก อาจจะรูปโมเดลนิดเดียว แต่ว่าใช้รูป perspective ทำงาน ตอบคำถาม หรือว่าให้คนเขาเข้าใจงานเขามากขึ้นนะครับ เนาะอันนี้คืองานวิทยานิพนธ์นะครับ อาจจะเห็นว่างานวิทยานิพนธ์เนี่ย แต่พอมาเป็นงานประกวดแบบเนี่ย โหความดุเดือดของการ presentation นี่มันคนละเรื่องเลยนะครับ การประกวดแบบเนี่ย จะเห็นว่าการประกวดแบบเนี่ย เหมือนกับว่าการทำวิทยานิพนธ์เนี่ยเราสามารถพูดได้ใช่ไหม เวลาเราตรวจแบบกับอาจารย์ ตรวจวิทยานิพนธ์กับอาจารย์ หรือว่าผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆเนี่ยเราสามารถพูดเราสามารถแก้ต่างงานของเราได้ เพราะฉะนั้น การทำวิทยานิพนธ์ส่วนใหญ่มันเลยเป็นภาพเนาะแต่พอมันเป็นการประกวดแบบปุ๊บเนี่ยเขาให้ส่งแต่ paper ไป แล้วกรรมการก็พิจารณาจาก paper จากข้อมูลที่คนเขียนคุณเขียนขึ้นบนกระดาษนี้นะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าถ้าตัวหนังสือเยอะเกินไปก็ไม่มีใครอยากอ่านใช่ไหม มันก็ขี้เกียจอ่านอะใครๆก็ขี้เกียจอ่านทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิหรือว่า ผู้ไม่ทรงคุณวุฒิเท่าเลยก็ขี้เกียจอ่านกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้น การจัดหน้ากระดาษหรือว่าการเล่าเรื่องผ่านภาพเนี่ยซึ่งสำคัญมากเนาะ นี่เราจะเห็นว่าอันนี้เขาใช้สีขาวดำนะครับ ตัวหนังสือเยอะเลย อันเนี้ยเราก็เข้าใจงานเขายาก ยากกว่า เนาะ แล้วพอมาลองมาดูมาเป็นแบบทำเป็นไดแกรมเป็นกราฟิกเนี่ยแต่ตัวหนังสือก็ต้องมีอยู่ดีนะครับ เพราะว่าไดแกรมหรือว่าภาพต่างๆ มันทำงานร่วมกับ การอธิบายอะเนาะ แล้วก็ใช้ perspective แล้วก็ใช้ isometric เล่าเรื่องงานของเขานะครับ อันนี้เป็นเมื่อกี้เป็นงานขาวดำนะพอมันเริ่มเป็นงานสีเนี่ย ภาพตีบต่างๆ ภาพไดแกรมต่างๆ เนี่ย มันก็จะต้อง ถูกการคุมโทน เป็นเรื่องเดียวกันนะครับ เพื่อให้สนับสนุนไอเดียของเรางานของเรานะครับ เราจะเห็นว่าทุกๆงานที่ผมยกมาเนี่ย แน่นอนว่าการเป็นความเป็นระเบียบเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลย ทุกคน มีความเป็นระเบียบหมดเลย เสร็จแล้วก็เป็นการใช้ขนาดภาพอันไหนควรจะใหญ่ อันไหนควรจะเล็ก ภาพไหนเป็นภาพที่ควรจะให้คนเขา impress เกิดแรงบันดาลใจที่สุดเข้าใจงานมากที่สุดนะครับ หรือว่าเกิดความเป็นมิตรของแบบความเป็นมิตรของหน้ากระดาษทำให้เราอยากเข้าไปทำความรู้จักกับแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับ แล้ว พอยุคหลังๆมาเนี่ยมันการประกวดแบบมันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ คนที่ออกแบบสถาปนิกต่างๆเนี่ยก็เริ่มคิดถึงวิธีการ present มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตอนหลังๆเนี่ยผมเห็นว่าเขาชอบที่จะใช้ภาพ perspective เนี่ยกับภาพกับแบบกับการอธิบายเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียวกันเราจะเห็นว่าท้องฟ้าเนี่ยมันเริ่มค่อยๆ fade หายเป็นสีขาวเนาะมันทำให้ดูรู้สึกว่าทั้งตัวแบบทั้งตัวหนังสือทั้งอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันกับภาพ perspective แล้วก็ภาพงานของตัวเองนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่า พอถึงเวลาจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยพอข้อมูลมันเยอะมากครับ ข้อมูลมันเยอะมากเลยเนี่ยแล้วมันเลยต้องเกิดการควบคุม เยอะเหมือนกันนะอย่างเช่นว่าเราจะทำอย่างไรให้ภาพทั้งหมดเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันมันส่งเสริมกันและกันอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นของผมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยคือ โอเคแต่คนนี้เขาอาจจะคิดมาเยอะมากเนาะ แล้วทำอย่างไรให้ภาพที่เยอะมากเนี่ยเป็นระเบียบเป็นระบบระเบียบสามารถอธิบายได้เข้าใจได้ง่ายเนาะอย่างน้อยๆเลยมันต้องกลมกลืนกันนะครับมันต้องเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันเนาะนี่เราจะเห็นว่าเขาพยายามทำ background ทำพื้นให้เป็นสีน้ำตาลแล้วก็เป็นสีน้ำตาล ทั้งหมดเลยทั้งงานเลยนะครับ อันนี้ก็อีกหลายๆงานมันก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันนะครับพยายามทำให้ background ของภาพเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของงานแล้วก็ให้แบบหรือว่าให้ไดอะแกรมของเราเนี่ย contrast กับ background เนาะมันจะทำให้ดูเหมือนกับว่า ทั้งภาพ perspective แล้วก็ ภาพไดอะแกรมภาพแบบของเราเนี่ยเป็นหนึ่งอันเดียวกันเนาะ เนี่ยนะครับคือเราจะเห็นว่าอันนี้ผมว่าคะแนนถ้าเกิดว่าตัวคะแนน present เนี่ยได้คะแนน เยอะมากแน่นอนนะครับรูปตัด รูปด้านผัง เนี่ยมันแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะครับ perspective เนี่ยเห็นไหมเขาแบบว่ามีความชาญฉลาดในการ presentation มากเนาะแล้วเขางานเขาก็เกี่ยวกับหอประภาคารตอนกลางคืนนะครับ ตีบก็เป็นตอนกลางคืน background ก็เป็นตอนกลางคืนเนาะทุกอย่างมันก็เลยสนับสนุน ไอเดียของเขาผลงานของเขานะครับ แน่นอนว่าการ presentation เนี่ยมันไม่ได้คิดแค่ การจัดหน้ากระดาษจัดให้เป็นระเบียบอย่างเดียวนะครับมันคิดถึง เรื่องราวที่เกิดขึ้นบนหน้ากระดาษนั้นด้วยลองดูที่อาคารเขาเนาะอาคารเขาเนี่ยเปิดช่องแสงตรงนี้เนาะแล้วเขาก็ ตัดต่อรูปพระจันทร์ตรงนี้ลงไปให้มันตรงกับ ตัวห้องนี้นะเห็นไหมครับเสร็จแล้วพระจันทร์นี้มันก็ใช้ร่วมกับรูปประภาคารด้านบนได้อีกนะครับ อย่างเงี้ยนะครับมันเป็น ท้องฟ้านี่มันเป็นเรื่องเดียวกันกับ ตัวข้างบนเลยท้องฟ้าที่มันกลืนเข้าไปด้านบนเนี่ยมันเขาก็พยายามตัดต่อให้มันเป็นคล้ายๆกับ น้ำทะเลตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเลยทำให้เกิดความน่าสนใจมากๆนะ เนาะ เนี่ยงานอื่นๆก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือพยายามจะทำเรื่องเซตเรื่องราวทั้งหมดให้เป็นเรื่องราวเดียวกันทั้งแผ่นนะเนาะแล้วมันทำให้เกิดความน่าสนใจของการอธิบายงานหรือว่าการจัดหน้ากระดาษนะครับ มันบางทีมันทำให้ เราอยาก เข้าไปทำความรู้จักกับแบบเนาะแล้วมันทำให้คน งานที่เรื่องที่ยากเนี่ย สมมุติว่าเราคิดซับซ้อนมากไอเดียของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องยากอยู่แล้วเนี่ย เราจะคนอื่นจะเข้าใจเรื่องเหล่านี้ได้อย่างไรเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำให้คนอื่นเขาเข้าใจเราได้ง่ายขึ้นแล้วก็พยายามทำให้ มันอยากเข้าใจครับคนอื่นเขาอยากจะเข้าใจงานของเราอะไรแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วการ presentation เนี่ย มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นประตูแรกเลยนะเป็นประตูแรกเป็นด่านแรกเลยที่จะเอางานออกแบบของเรา เข้าไปหา ผู้ฟังหรือผู้ชมนะครับ ส่วนใหญ่สถาปนิกแล้วเราไม่ได้ออกแบบเพื่อตัวเองสักเท่าไหร่เนาะเราออกแบบเพื่อคนอื่นนะครับเพราะงั้นการ presentation เนี่ยมันเป็นปราการด่านแรก ที่จะเอาการออกแบบของเราความรู้ของเราความคิดของเราไปสู่ผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดว่า presentation เราไม่ดีเนี่ยสิ่งที่เราคิดในสมองเราอาจจะดีก็ได้นะแต่ว่ามันไปไม่ถึงนะครับเหมือนสารมันไปไม่ถึงนะเนาะ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเรา presentation ดีอย่างเดียวเนี่ยสารมันไปถึงแล้วเนี่ยคนถ้าเกิดว่าเราดีไซน์ไม่ดีเนี่ยคนผู้ฟังเขาก็จะรับรู้นะครับว่าเราออกแบบไม่ดีเพราะฉะนั้นทั้งดีไซน์ทั้ง presentation มันต้องไปพร้อมๆกันเนาะ เข้าใจนะครับ แค่นี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ